หมวยนะคะ หมายเลขเจ็ดมิสแกรนด์กระทุ่มแบนค่ะ วันนี้ได้มงขวัญใจมาแล้วนะคะ ค่ะก็อยากให้ทุกคนรอเชียร์รอติดตามหมวยด้วยนะคะ วันที่ เก้า มกราปีหน้าค่ะ จะเป็นมิสแกรนด์ปีเอ่อแรกของปีหน้าเลยค่ะ ก็ยังไงเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ยังไงก็รอชมกันด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะแจมนะคะ หมายเลขหนึ่งนะคะมิสแกรนด์สมุทรสาครค่ะ ก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามแจมด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ สิ้นสุดกันไปแล้วนะคะ กับรอบมิสแกรนด์รอบขวัญใจมิสแกรนด์สมุทรสาครนะคะ ก็ได้รองอันดับหนึ่งค่ะ <laughs> ดีดีใจมากๆเลย ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ประสบความสำเร็จมากๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยแจมได้แข่งรอบสำคัญครั้งแรกเลย ก็คือไม่เคยขึ้นเวทีแข่งรอบจริงจังอะไรขนาดนี้มาก่อน ก็ดีใจค่ะที่ทุกคนให้โอกาสแล้วก็ให้แจมได้แสดงศักยภาพของแจมนะคะ ถึงแม้ถึงแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้มงกุฎใหญ่แต่ว่าวัน final ต้องได้ค่ะ <laughs> แจมก็จะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้ามาติชมแจมหรือว่าให้กำลังใจแจมได้นะคะ ขอขออนุญาตฝาก ไอ จี นะคะ แจมแจม เจ อาร์ พี นะคะ J A M J A M J R P ค่ะ TikTok แจมแจม เจ อาร์ พี เหมือนกันค่ะ แล้วก็ Facebook นะคะ จิราพรวงสว่างค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามเพจ มิสแกรนด์สมุทรสาครนะคะ พิมพ์ภาษาไทยเลยค่ะ มิสแกรนด์สมุทรสาครค่ะ แล้วก็ ไอ จี ของมิสแกรนด์สมุทรสาครนะคะ เอ็ม จี ที หกสอง ค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ พี ดี ของจังหวัดเราด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดียมาประกวดขวัญใจมิสแกรนด์สมุทรสาครลงหลายจังหวัดเบลอหน่อยค่ะ อันนี้นะคะเป็นรอบที่เข้ามาลึกที่สุดนะคะ แล้วก็เดียได้รองอันดับหนึ่งค่ะ ต่อไปก็คือเป็นรอบ final นะคะ ฝากอ้อก่อนหน้านี้มีรอบชุดว่ายน้ำรอบภายใน แล้วก็ฝากติดตามเดียด้วยนะคะ เดียเบอร์ สิบสาม อนัญญาพมรบุตรค่ะ มิสแกรนด์บ้านแพ้ว ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะทรายภัทรพรชินวงศ์นะคะ หมายเลข สิบแปด นะคะ วันนี้นะคะรอบขวัญใจนะคะ สมุทรสาครเต็มที่มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันรอบต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ หมายเลข สิบห้า นาขวัญขวัญชนกจันทพิมพ์มิสแกรนด์บ้านแพ้วค่ะ ก็อยากฝากทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้นาขวัญในการประกวดมิสแกรนด์สมุทรสาครด้วยนะคะ ก็อยากทำให้เต็มที่แล้วก็มีอะไรสามารถติชมมาได้นะคะ แล้วก็นาขวัญอยากทำทุกอย่างให้มันเต็มที่ที่สุด แล้วก็จะพยายามปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพลอยพีชนะคะ ฝากด้วยนะคะ หมายเลข สิบเอ็ด ค่ะ มิสแกรนด์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เคครับผมฝากถึงแฟนๆนิดนึงวันนี้ก็คือทำได้ดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พลอยก็อยากบอกชาวด้อมทุกคนนะคะว่าพลอยทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็มีความตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวทีแรกเนาะแล้วก็จริงๆก็ แอบมีเพื่อนๆแล้วก็ชาวด้อมทุกคนมาเชียร์ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ารอบนี้ก็ถือว่าอ่ามาเป็นประสบการณ์เนาะแล้วก็เราจะได้รู้ว่าตอนนี้เราควรที่จะต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะไร แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้ามาไม่แผ่วแน่นอนค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ